Canalys เผย iPhone 11 คือสมาร์ทโฟนที่ขายดีที่สุดในช่วงไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบ แม้ช่วงต้นปี สองพันยี่สิบ ทั่วโลกจะเจอกับสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า จนทำให้หลายธุรกิจต้องหยุดชะงัก ไม่เว้นแม้กระทั่งตลาดสมาร์ทโฟนด้วย แต่โดยรวมก็ยังถือว่าขายได้เรื่อยๆอยู่นะครับ เพราะว่าล่าสุดทาง Canalys ได้ออกมาเปิดเผย สิบ อันดับสมาร์ทโฟนที่ขายดีที่สุดในช่วงไตรมาสแรกของปีนี้ ผลปรากฏว่า iPhone 11 คว้าอันดับหนึ่งไปครอง ชนิดที่ว่าทิ้งห่างมือถือรุ่นอื่นๆ แบบไม่เห็นฝุ่นเลยทีเดียว จาก สิบ อันดับสมาร์ทโฟนที่ขายดีที่สุดทั่วโลกในช่วงไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบ ที่ Canalys ได้ไปเก็บสถิติมาพบว่ามีชื่อของมือถือซีรีส์ iPhone 11 ทั้ง สาม รุ่น ไม่ว่าจะเป็น iPhone 11 iPhone 11 Pro และ iPhone สิบเอ็ด Pro Max ตบเท้ากันเข้ามาติด Top สิบ ในครั้งนี้แบบพร้อมหน้าพร้อมตา โดยรายชื่อของมือถือที่อยู่ใน Top สิบ ของมือถือขายดีทั่วโลกก็มีตามนี้ครับ อันดับ หนึ่ง iPhone สิบเอ็ด อันดับ สอง Redmi Note แปด และ แปด ที อันดับ สาม Galaxy เอ ห้าสิบเอ็ด อันดับ สี่ Galaxy เอ สิบ เอส อันดับ ห้า Redmi Note แปด Pro อันดับ หก iPhone สิบเอ็ด Pro Max อันดับ เจ็ด Galaxy เอ ยี่สิบ เอส อันดับ แปด Galaxy เอ ศูนย์หนึ่ง อันดับ เก้า Redmi แปด เอ อันดับ สิบ iPhone สิบเอ็ด Pro จะสังเกตได้นะครับว่า สิบ อันดับแรกเนี่ย หากไม่นับมือถือซีรีส์ iPhone สิบเอ็ด ทั้ง สาม รุ่นก็จะพบว่าทั้งหมดเป็นมือถือสเปคระดับกลางด้วยกันทั้งสิ้น และไม่มีเรือธงจากฝั่ง Android ติดมาเลย ส่วนเหตุผลที่ทำให้ iPhone 11 ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าแบบนี้ ก็น่าจะมาจากการที่ Apple ตั้งราคา iPhone ซีรีส์ดังกล่าวถูกลงกว่ารุ่นของปีก่อนๆนั่นเองครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะได้อัปเดตข่าวสารไอทีทันใจกันได้ทุกวันนะครับ